สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach กันอีกครั้งนะครับกับผม Mr.K วันนี้ครับ เราจะมาสร้างกิลด์กัน ซึ่งผมก็โพสต์บอกกันในช่องผมว่าใครอยากเข้ากิลด์ผมมั่งช่วยตั้งชื่อกันมาหน่อยมีใครอยากเข้ามั่งก็มีน้องๆส่งทั้งในอาในกลุ่มของเกม Bleach ก็มีพูดถึงว่าอยากจะเข้าด้วย แล้วก็ในที่ชุมชนก็มีคนพูดว่าจะเข้าด้วย แล้วก็มีคนเสนอชื่อมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรอยู่นะ ก็ผมไปอ่านแล้วล่ะ ชื่อทุกชื่อเลยผมโดนใจเยอะเลยนะ แต่ปัญหาของชื่อครับ น้องๆตั้งชื่อมาเท่ดีมากๆเลย แต่ชื่อมันเกินอักษรครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันว่า การตั้งกิลด์เนี่ยมันจะต้องมีชื่อแบบจำกัดตัวอักษรก็เพิ่งรู้เหมือนกันแหละ เอาเป็นว่าผมขอใช้ชื่อที่ผมคิดขึ้นเองเลยนะ ซึ่งผมเป็นคนที่คิดชื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เลย ดูจากชื่อของตัวละครเกมบีก็ได้ หรือดูจากชื่อช่องผมก็ได้ มันชื่อเดียวกันหมดเลยนะ <laughs> ผมเป็นคนตั้งชื่อหรือตั้งสิ่งอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่โอเค เอาว่าเอาชื่อที่ผมคิดขึ้นเองเลยนะ ก็ขออภัยนะถ้าไม่ได้เอาชื่อของน้องๆพอดีผมชอบทุกชื่อเลยนะ อย่างเช่นพวกอ่าชื่อที่ผมแบบเห็นเด่นออกมาเลยแบบ K Academy อะไรเงี้ย <laughs> หรือไม่ก็ White Hollow นู่นนี่นั่นคือผมอ่านทุกชื่อแหละ ก็ถือว่าดีทุกชื่อเลยนะขอบขอขอบคุณมากๆเลยที่เสนอชื่อกันมา แล้วก็สมมติผมตั้งกิลด์แล้ววิธีการหากิลด์นะครับ หากิลด์ของผมให้กดเข้าตรงนี้นะข้างบนนี้เลยคำว่า search ครับกดเข้าไป และกดพิมพ์ชื่อกิลด์ไปเลยครับ พิมพ์ปุ๊บปุ๊บพิมพ์ชื่อกิลด์ไป พิมพ์ชื่อกิลด์เสร็จแล้วครับ กด search ไปเลย มันก็จะขึ้นชื่อกิลด์ของผม โอเค มาสร้างกิลด์กันเลย สร้างกิลด์กดตรงนี้อ่ะผมจะบอกทำไมในกดตรงนี้ ผมจะสร้างเองแล้วกัน <laughs> โอเคครับ ชื่อกิลด์ซึ่งตอนแรกผมก็ลองไปไปแล้วล่ะว่าจะชื่อกิลด์อะไรชื่อกิลด์นี้แล้วกันนะ ซึ่งมันต้องมีอักษรพิเศษหน่อยเอาเป็นตัวลบ ลบอ้าวกดเลยเนี่ย โอเคผมขอตั้งชื่อกิลด์แป๊บนึงนะ โอเคครับ เอาชื่อนี้เลยนะ King K นะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่เอาว่าดูเส้นคิดก็ได้นะ <laughs> แต่ผมชอบชื่อนี้นะ เอาว่าเอาชื่อนี้เลยนะครับ อาจจะชื่ออาจจะไม่เท่เหมือนที่น้องๆตั้งมาพอดีอักษรมันไม่พอจริงๆเลยต้องใช้ชื่อนี้ ส่วนไอ้เจ้าขีดลบหน้ากับขีดลบหลังก็อย่าลืมใส่นะ เป็นขีดลบ King แล้วก็ K ครับ แล้วก็ King K แล้วก็ขีดลบครับ ขีดลบนะไอ้เจ้าสองตัวที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลังคือขีดลบ ซึ่งตอนแรกผมเอาชื่อ King K เฉยๆแล้วมันตั้งไม่ได้ มันมีคนชื่อซ้ำหรือยังไงแหละ เอาว่าขีดลบครับ แล้วก็ King K โอเค เรามาตั้งกันเลย ซึ่งก็กิลเรานะครับ จะเน้นการลง quest กิลครับ เพื่อกิลเราจะได้สู่อันดับสูงๆ จะได้ของดีๆ ช่วยๆกันครับ ลง quest กิลผมจะเน้นที่ quest กิลนะ แล้วก็การเปิดรับครับ ผมปิด off นะ เพื่อจะได้ขอเข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะไปกดรับเอง จะไม่มีการรับอัตโนมัติครับ ผมจะกดรับเองดูกับมือ โอเค กดสร้างไปเลย โอเค กดสร้างได้ โอเคครับ สร้างกิลสำเร็จครับ พอแล้วผมใช้ชื่อกิล King K ปกติโดยไม่มีการขีดลบครับ มันสร้างไม่ได้นะ ผมเลยเพิ่มขีดลบไปครับ แล้วก็ King แล้วก็ K ครับ โอเค สร้างกิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งวิธีการออกจากกิลเก่านะครับ ให้กดเข้าไปที่นี่ตรงนี้เลยเข้าไปนี่นะ ผมจะสอนวิธีการออกจากกิลเก่าก่อน แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับ แล้วก็นี่ ตรงเนี้ย เอ่อ ตรงเนี้ย ถ้าทุกคนเนี่ยมันจะมีคำว่า leave หรือคำว่าออกเนี่ยนะ ให้กดไปเลยครับ แต่ส่วนของผมเป็นหัวหน้ากิลครับ มันจะมีหลายเมนูหน่อย แต่ถ้าเป็นลูกน้องกิลครับ มันจะมีบรรทัดเดียวเลย คือคำว่า leave ครับ ให้ออก นี่แหละครับ คือวิธีการออกจากกิล ก็ให้ออกจากกิลเก่าซะ ถ้าอยากจะมาเข้ากิลผมนะ ซึ่งกิลผม ก็อย่างที่เห็นครับ เป็นกิลเพิ่งสร้างอาจจะไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ก็มาร่วมกันครับ ลง quest กิลทุกวันครับ quest กิลเนี่ยแจกของดีนะ แจกทั้ง orb แจกทั้งโฮเคียวคุ แจกตั๋วด้วยนะบางทีแต่ ผมเคยได้รับนะ orb หนึ่งร้อย orb จาก quest กิลด้วยนะครับ ถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะ quest กิลก็มาอยู่ด้วยกัน มาร่วมกันลง quest กิลครับ กิลเราจะได้พัฒนา ก็ยังก่อนอื่นผมขอไปเปลี่ยนรูป quest กิล อ่ะ เปลี่ยนรูปกิลกันกันหน่อยดีกว่า เอารูปไหนดีเนี่ย มาแบบสดๆเลยแล้วกัน ตั้งรูปมาสดๆไปเลย เอารูปไหนดีนะ ผมชอบก่อนครับ ผมชอบก่อน แล้วก็พื้นหลังเหรอ เอาใช่ รูปของตัวก่อนเนอะเอาเป็นสีฟ้า ไม่ใช่ เอาสีอะไรนี่สีแดง ขอลองลองก่อนนะ แล้วก็ภาพหลังครับ เอาเป็นรูปไหนดีนะ หัวใจไม่เอาดู แต๋วไปหน่อย เอาเป็นโซ่ เอาเป็นเป็นอะไรดีนะ อันนี้ดีกว่า มันดูเฮฮาดี แล้วก็สีเหลืองครับ งั้นรูปกรของขอเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกัน แล้วก็รูปพื้นหลังครับ พื้นหลังเหรอ พื้นหลังขอเปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน จะได้ดูง่ายครับ พื้นหลังขอเป็นสีฟ้า สีแดงแล้วกัน จะดูร้อนแรงกันไปเลย สีแดงๆ โอเค เอาเป็นอันไหนดีนะ อืม เลือกยากเนี่ย <laughs> โอเค เอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอเคครับ นี่ครับ คือรูปกิวของเรานะ เป็นรูปของเจ้าคอนนั่นเอง รูปกรสีแดงครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเข้าคือกันนะ ขีดลบครับ King K แล้วก็ขีดลบครับ search หาเข้ามาได้เลยนะ ก็ใคร search ก่อนเข้าก่อนก็ได้เข้าก่อนเลยนะครับ เพราะกิลหนึ่งกิลครับจำกัดแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะ ยังไงก็อย่าลืมมาเข้ากันนะครับ กิล King K ครับ แล้วก็มาร่วมกันลง quest กิลเพื่อกิลเราจะได้อันดับสูงๆครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ มาเข้ากิลกันนะครับ สวัสดีครับ